รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่น้องคนไทยคนไหนฮะที่คิดว่าตัวเองตัวเล็กเราอยู่ในประเทศเล็กๆเราไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปไกลระดับโลกได้วันนี้ผมมีเสื้อ4ตัวและงานศิลปะ1ชิ้นที่จะให้แรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างสะท้อนให้ดูว่ามันทำได้ สิงห์เชลนี่ทุ่มเงินเหมือนคนบ้าซึ่งคนไทยเท่านั้นถึงจะเข้าใจฮ่าฮ่าฮ่า
ชับไป แชมป์ ชับไป
ฉับไทย
แชมป์จัดไป
จัดไป จัดไป
โค้กไม่มีน้ำตาล สูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปฮะวันนี้ผมจะให้พี่น้องได้ดูสมบัติของผมเสื้อฟุตบอล4ตัวซึ่งทำให้ผมมีวันนี้ บวกกับงานศิลปะ1ชิ้นซึ่งจะทำให้คุณมีกำลังใจที่จะจัดไปให้ไกลสุดขอบฟ้าคือ ตอนนี้หลายคนบอกเราอยู่ในประเทศเล็กๆเราตัวเล็กเราไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้มันก็ถูกแค่ครึ่งเดียวแต่วันนี้ผมจะพาทุกท่าน Take a journey ผจญภัยไปกับผมนะครับว่าผมก็เป็นคนไทย รายการเล็กๆตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่สามารถจัดไปในสิ่งที่โลก ตกใจได้และเราก็พร้อมจะช่วยให้คุณไปถึงจุดนั้น เริ่มจากหนึ่งครับ นี่คือเสื้อบาร์เซโลนาวันที่ผมถูกแต่งตั้งให้เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสโมสรซึ่งอันนี้ผมอยากจะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจของคำว่าขี้โม้กับมั่นใจคือเวลาคนไทยคนไหนพูดเป้าหมายที่ฟังแล้วมันตกอกตกใจคนส่วนใหญ่บอกโอ้ยขี้โม้ แล้วขี้โม้ต่างจากมั่นใจยังไงขี้โม้คือคุย แล้วทำไม่ได้ แต่สมมุติผมบอกว่าผมจะพาไทยไปบอลโลกและผมทำได้เหมือนอย่างที่คุณสมรักคำสิงห์หรือนักกีฬาโอลิมปิกทำได้อันนั้นเขาเรียกว่ามั่นใจแต่เมื่อคนไทยเอาคำว่ามั่นใจกับขี้โม้มาผสมมันก็ทำให้คนไทยบอกเราจะทำให้ดีที่สุดครับและสุดท้ายแล้ว เราขาดความเท่ฮะ ผมเคยบอกกับหลายๆคนแต่ผมไม่อยากจะพูดเพราะผมก็รู้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าผมคุย คือตอนที่ผมเข้ามาวงการตอนแรกเนี่ยทุกคนก็บอกว่าความฝันสูงสุด คือไปดูบอลต่างประเทศ อยากไปดูบอล แต่ความฝันของผมก็คือผมรู้สึกว่าทีมต่างประเทศได้เงินจากเราเยอะแล้วเราจะทำรายการของเรายังไงเราจะเจรจายังไงให้ทีมต่างประเทศต้องมาเชิญเราต้องมาจ่ายเราต้องมาให้เกียรติเราต้องมาแต่งตั้งเราให้เป็นทูตของสโมสร และฝันนั้นก็เป็นจริงกับสโมสรบาร์เซโลนาและนี่ก็เป็นเสื้อในวันที่ผมไปรับตำแหน่ง แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งมันโชคดีหรือเปล่าภาษาชาวบ้านมันฟลุกหรือเปล่า ไม่กี่เดือนต่อมาครับ สโมสรยูเวนตุสของอิตาลีนี่เห็นไหม Barca เมสซี่ยูเวนตุสที่มีโรนัลโดเนี่ยแหละฮะก็เป็นทีมที่2ที่ทำให้เราสามารถที่จะพูดได้อย่างภูมิใจว่าคนไทยสามารถทำได้ และความภูมิใจที่3ผมอยู่ข้างหลังนี่ครับ อันนี้คือเสื้อของสโมสรที่เหมือนกับ แฟนคลับผม คือเขาจะเรียกว่า CFC CFC แปลว่าแชมป์ Family Club นะครับหรือว่าครอบครัวของแชมป์แต่ CFC ในกรุงลอนดอนเนี่ยก็แปลว่าเชลซีฟุตบอลคลับ เชลซีตอนนั้นมีผู้จัดการที่คิดว่าหลายคนบอกว่าเข้าหายากที่สุดนามว่าโจเซ่มูรินโญ่ ปรากฏว่าโจเซ่มูรินโญ่ได้เคยมีโอกาสเห็นรายการที่ผมทำที่ผมเอาเพลงกีฬาศิลปะมารวมกัน มูรินโญ่ก็เลยประทับใจและมูรินโญ่ก็เลยเซ็นปกติก็จะเซ็นน้อยมากนี่ฮะเขาเขียนถึงแชมป์ขออวยพรให้คุณโชคดีโจเซ่มูรินโญ่และหลังจากทราบว่ารายการของเราเนี่ย ชื่อว่าแชมป์จัดไป โจเซ่มูรินโญ่ก็ยอมพูดแชมป์จัดไป
ChaMP JudPai ChaMP JudPai ChaMP JudPai.
แล้วก็ยังมีการถามอีกว่าพูดแบบนี้ ชัดพอหรือยังฉะนั้นการได้ร่วมมือ กับสองสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกการที่มีผู้จัดการทีมที่หลายคนบอกว่าเข้าหาได้ยากที่สุดมาพูดคำว่าแชมป์จัดไป อันนี้แหละครับคือพลังของคนไทยและผมภูมิใจกับ3เสื้อประวัติศาสตร์ผมที่มาวางคู่กับงานชิ้นนี้ครับอันนี้ เป็นงานของคนไทยที่ทิมคุกใครใช้โทรศัพท์ iPhone ก็คงจะรู้ดีนะครับว่าผู้บริหารสูงสุดของApple เนี่ยที่เป็นเขาเรียกว่าสุดยอดตัวพ่อของโทรศัพท์ต้องมาปิดห้างเพื่อซื้องานของศิลปินไทยฉะนั้นทั้งหมดนี่ผมต้องการจะสื่อให้พี่น้องรู้ว่าถ้าเกิดเราทำงานอย่างสร้างสรรค์จริงใจจัดไปสิ่งที่มันสุดยอดยิ่งกว่าฝัน มันก็เกิดขึ้นได้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้กำลังใจพี่น้องหลายๆคนและล่าสุดมาแล้วครับ เสื้ออะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือโปรเจกต์ใหม่ของผม เสื้อฟุตบอลใครมีตังก็ซื้อได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนสามารถจะมีเสื้อแบบนี้ได้เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่เรามีนักกีฬานางงามศิลปินที่สวยที่สุดคนหนึ่งในโลก วาดสีลงไปในเสื้อบอลให้กลายเป็นเสื้อตัวเดียวในโลก ซึ่งอันนี้แหละครับคือ Dream คือ Mission ของเรานะครับที่อยากจะใช้ศิลปะในการทำให้วงการกีฬาดู สวยงามยิ่งขึ้น และหากบริษัทไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปสู่ระดับโลกอย่างที่คุณแชมป์เคยไป Barca ไป Juve หรืองานให้คนระดับโลกเขา collect หรือว่าสะสมก็สามารถ ติดต่อนะฮะตัวเรารายการของเราได้ และผมอยากจะย้ำจุดหนึ่งครับ อย่าไปเน้น กับตัวเลขเยอะเกินหลายคนบอกว่าเสื้อบอลที่แพงที่สุดจะต้องเป็นเสื้อที่แบบใส่ในรอบชิงเป็นตัว player edition blah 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 คือเสื้อเหล่านี้ ที่ผมนำมาโชว์เนี่ยไม่ใช่ตัวที่แบบเขาใส่ลงสนามอะไรฮะ แต่มันมีคุณค่าต่อใจ แล้วเงินไม่สามารถซื้อได้คุณจะมีเงินพันล้านหมื่นล้านคุณก็ไม่สามารถที่จะได้รับเกียรติอย่างที่ผมได้และให้นักฟุตบอลมาต้อนรับผมแล้วก็มาเซ็นให้ผมแล้วก็มาพูดจัดไปให้กับผมได้ฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะย้ำครับของแพงที่สุด อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นของที่ดีที่สุดแต่การเดินทางของชีวิตด้วยความจริงจังจริงใจสร้างสรรค์สิ่งที่มันเข้ามานั่นแหละครับคือความอลังการซึ่งพวกเราทุกคนในต่างอาชีพสามารถทำได้ฉะนั้นครับผมตอกย้ำครับ ไม่ต้องไปหาของที่หายากสุดหรอกครับทำตัวให้ดีที่สุด แล้วเมื่อคุณทำตัวที่ดีที่สุดและสร้างสรรค์สุดสิ่งดีๆที่คุณคาดไม่ถึงจะเข้ามาเอง